พวกมึงจะต้องตายในวันนี้ ทองทอง เทียงเทียง มึงอะไรต้องตาย ชะ บีบแม่งเลย ยอดติง ไอ้โง่เอ้ย เอื้อ แตกไปซะ ในที่สุดก็จบแล้วสักที มานี่ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย อย่า อย่า ไอ้เหี้ย หนีแล้วทุกคน เดี๋ยวเขาสู้เอง ตัดภาพมาทางสายลับแหล่ เล็ก มึงเอาน้องกูมาเดี๋ยวนี้ ไม่ให้โว้ย ไม่เป็นไรพี่ชาย น้องจัดการแล้ว เมื่อไหร่จะหายวะ ก็ขอให้หายแล้วกัน ได้เวลาฉีดยาแล้วไอ้หนู เฮ้ย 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 มึงเป็นบ้าหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้การละ แซบ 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 เงี้ยว เงี้ยว